ประเทศตุรกี เป็นประเทศที่ขึ้นชื่อว่ารุ่มรวยไปด้วยสมบัติทางโบราณคดี เพราะในสมัยอดีตเคยเป็นแหล่งกำเนิดของอารยธรรมโบราณหลายแห่ง และประเทศนี้ยังเป็นสวรรค์ของนักสำรวจ และผู้ที่สนใจโบราณคดีมาโดยตลอด ต่อเนื่องยาวนานหลายศตวรรษที่ผ่านมา ตามประวัติศาสตร์ก่อนจะสิ้นสุดจักรวรรดิออตโตมัน และเกิดสาธารณรัฐตุรกี พื้นที่แห่งนี้เคยเป็นดินแดนที่เรียกว่าอนาโตเลีย ซึ่งมีอาณาจักรและจักรวรรดิต่างๆ ตั้งแต่ก่อนคริสตกาลสืบทอดกันมา อย่างชนพื้นเมืองดั้งเดิมของอนาโตเลียคือชาวฮัตไต ต่อมาจึงเป็นจักรวรรดิฮิตไทต์ จักรวรรดิไบแซนไทน์ จักรวรรดิเซลจุก และจักรวรรดิออตโตมันตามลำดับ จึงไม่น่าเป็นที่แปลกใจว่าทำไมผืนดินแห่งนี้จึงเต็มไปด้วยมรดกทางวัฒนธรรม จนกลายเป็นเอกลักษณ์ของประเทศนี้ และยังดึงดูดให้ทั้งนักประวัติศาสตร์และนักท่องเที่ยว รวมไปถึงผู้ที่สนใจโบราณคดีเข้ามาเยี่ยมชมประเทศนี้กันอย่างคับคั่ง ไม่เพียงแต่ประเทศตุรกีจะมีภูมิทัศน์ที่สวยงามจนติดตราตรึงใจแล้ว ความเป็นมิตรของผู้คนในประเทศนี้ ยังทำให้การเดินทางมาเยือนตุรกีแต่ละครั้ง เป็นประสบการณ์ที่คุ้มค่าเสมอ ทั้งประเทศตุรกีเต็มไปด้วยสิ่งมหัศจรรย์ทางโบราณคดีมากมาย แต่มีน้อยคนนักจะได้มาเยือนคาเรีย เมืองที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ และมีสถานที่ที่น่าสนใจหลายแห่ง อย่างเช่นเมืองชายฝั่งของเมลีตัส และวิหารแก้วแห่งดีดีมา เมืองคาเรียเป็นชื่อที่ตั้งขึ้นมาตั้งแต่สมัยโบราณ มีอาณาเขตครอบคลุมทั้งทางภูมิภาคของตะวันตกเฉียงใต้ ของชายฝั่งทะเลอีเจียน ของอานาโตเลียหรือเอเชียไมเนอร์ รวมถึงไอโอเนียทางตอนเหนือ และไลเซีย ซึ่งก็คือประเทศตุรกีในปัจจุบัน สำหรับเมืองคาเรียนี้ ปัจจุบันจะครอบคลุมพื้นที่ส่วนใหญ่ของจังหวัดมูกลา ที่เป็นพื้นที่ดั้งเดิมของบรรพบุรุษชาวคาเรียน ซึ่งชาวคาเรียนโบราณนี้ แม้จะถูกกล่าวถึงบ่อยครั้งในวรรณกรรมโบราณของกรีก แต่ประวัติจริงของพวกเขาก็ยังไม่มีข้อมูลมากนักว่าเป็นเช่นไร แต่ในมหากาพย์อีเลียดของโฮเมอร์ กวีเอกของโลกผู้เขียนมหากาพย์เรื่องอีเลียดและโอดิสซี ได้เขียนไว้ว่า พวกเขาต่อสู้กับชาวกรีกในฐานะพันธมิตรกับโทรจัน หรือที่เรารู้จักกันว่ากรุงทรอย และยังมีนักประวัติศาสตร์ชาวกรีก นามว่าเฮโรโดทัส ซึ่งเกิดในเมืองคาเรีย ได้อธิบายว่าพวกเขานั้นมีเชื้อสายมีโนอัน เป็นนักรบเดินเรือที่แกร่งกล้าและดุร้ายมาก ชาวคาเรียนเป็นผู้ครอบครองเส้นทางเดินเรือของเมือง และหลังจากที่ทำหน้าที่เป็นทหารรับจ้าง ในรัชสมัยของฟาโรห์ซัมติกที่1แห่งอียิปต์ เมื่อ 664 ถึง 610 ปีก่อนคริสตกาล ชาวคาเรียนก็ตกอยู่ภายใต้การปกครองของชาวลิเดียน และตกอยู่ภายใต้การรุกรานของชาวเปอร์เซียต่อมา หลังจากนั้น ชาวคาเรียนก็ถูกรวมเข้ากับจักรวรรดิอาคีเนมิด ในฐานะข้าหลวงเมื่อ 545 ปีก่อนคริสตกาล ในระหว่างการยึดครองของชาวเปอร์เซีย ชาวคาเรียนได้ถูกปกครองโดยพวกทรราช ที่อยู่ภายใต้การปกครองของพระเจ้าไซรัสมหาราช และยาวต่อเนื่องมาจนถึงกษัตริย์มาโซลัส หลังจากการปกครองของอเล็กซานเดอร์มหาราช ประเทศก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของราชวงศ์เซลิวซิด และกษัตริย์เปอร์กามัมในเวลาต่อมา ในที่สุดคาเรียก็ถูกรวมพื้นที่เป็นภูมิภาคของจักรวรรดิโรมัน และอาณาจักรเปอร์กามัมที่เหลือ ด้วยประวัติศาสตร์ที่ผ่านหลายยุคหลายการปกครองมาอย่างยาวนาน และนี่คือ10สถานที่สมบัติโบราณที่ถูกซ่อนอยู่ในคาเรียมานานหลายศตวรรษ 1. แอฟโรไดเซียส แอฟโรไดเซียสเป็นเมืองโบราณของกรีกและโรมันตอนปลายในตุรกีที่ถูกค้นพบ คาดว่ามีอายุเก่าแก่มากกว่า 3,000 ปี ตามหลักฐานโบราณในอดีต เมืองนี้เคยเป็นศูนย์กลางทางการแพทย์ การเรียนรู้และงานแกะสลักหินอ่อน เมืองนี้ตั้งอยู่ในแผ่นดินของคาเรีย บนที่ราบสูง 600 เมตรเหนือระดับน้ำทะเล ปัจจุบันอยู่ใกล้หมู่บ้านเกเร ห่างจากเดนิสลีไปทางตะวันตกประมาณ 80 กิโลเมตร เมืองนี้ก่อตั้งขึ้นในศตวรรษที่ 2 ก่อนคริสต์ศักราช และยังพบที่ตั้งของศาลเจ้า จึงสันนิษฐานได้ว่า เมืองนี้มีชื่อเสียงในด้านสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของแอฟโรไดตี ซึ่งเป็นเทพธิดาผู้อุปถัมภ์ของเมือง และยังเป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่อ้างอิงได้ว่าสถานที่แห่งนี้ เคยเป็นโรงเรียนสอนประติมากรรมที่มีชื่อเสียงโด่งดัง ภายใต้จักรพรรดิเฮเดรียน ในปี 117 ถึง 138 หรือพุทธศักราช 660 ถึง 681 แอฟโรไดเซียสมีความเจริญรุ่งเรืองมายาวนาน ตั้งแต่ศตวรรษที่ 1 ก่อนคริสต์ศักราชเป็นต้นมา แต่เมื่ออยู่ภายใต้การปกครองของออกุสตุส ซึ่งเป็นจักรพรรดิองค์แรกแห่งกรุงโรมในศตวรรษที่ 5 จึงเริ่มถดถอยและมืดมน ต่อมาจึงได้กลายเป็นหมู่บ้านเกเรของตุรกี แม้เวลาจะล่วงเลยผ่านมานานนับพันปีมาแล้วก็ตาม ซากปรักหักพังที่หลงเหลือให้เห็นอยู่ปัจจุบันนี้ ยังคงมีหลายส่วนที่อยู่ในสภาพดี สะท้อนให้เห็นถึงอดีตอันมั่งคั่ง และเมืองโบราณแห่งนี้ยังได้รับการยกย่องว่า เป็นเมืองที่ยังคงความสมบูรณ์มากที่สุดในตุรกีอีกด้วย การขุดค้นพบโบราณสถานแอฟโรไดเซียสทำให้ได้พบอนุสรณ์สถานสาธารณะที่สำคัญส่วนใหญ่ของแอฟโรไดเซียสมากมาย อย่างเช่นวิหารแห่งแอฟโรไดตี โรงละครอัฒจันทร์ มีที่นั่งประมาณ 27 แถว สามารถจุผู้ชมได้ถึง 7,000 คน และยังมีที่ชุมนุมทางการเมืองขนาดใหญ่ มีไว้สำหรับประชุมสภาเมืองบูเลเทเรียน โรงอาบน้ำเฮเดรียน เป็นโรงอาบน้ำสาธารณะที่ใหญ่ที่สุดในแอฟโรไดเซียส ถูกประดับประดาอย่างหรูหราด้วยเสา รูปปั้น และตกแต่งด้วยหินอ่อนอย่างสวยงาม รวมไปถึงยังมีสนามกีฬาโบราณสมัยเฮลเลนิสติก เป็นสนามแข่งม้าขนาดใหญ่ สร้างขึ้นในศตวรรษที่ 1 เป็นสนามกีฬาที่ได้รับการอนุรักษ์ไว้อย่างดีที่สุดในเอเชียไมเนอร์ ที่มีอายุราว 2,000 ปี สนามมีความยาว 262 เมตร กว้าง 52 เมตร จุผู้ชมได้มากถึง 30,000 คน และวิหารเซบาสเตียน ที่สร้างขึ้นเพื่ออุทิศให้กับแอฟโรไดตี ซึ่งต่อมาถูกดัดแปลงเป็นมหาวิหารคริสต์ รูปปั้นและองค์ประกอบทางประติมากรรมจำนวนมากที่ถูกค้นพบ มีลายเซ็นของประติมากรแอฟโรดิเซียน ซึ่งตอนนี้ได้ตั้งอยู่ในพิพิธภัณฑ์แอฟโรไดเซียส ที่เปิดให้ประชาชนเข้าชมตั้งแต่ปี 1979 หรือพุทธศักราช 2522 มีการเพิ่มห้องโถงใหม่เข้ามาในปี 2008 หรือพุทธศักราช 2551 เพื่อจัดแสดงผลงานอันน่าทึ่งในประวัติศาสตร์ ที่ครั้งหนึ่งเคยตั้งอยู่บนระเบียงของเซบาสเตียน 2. ลาบรันดา ลาบรันดาเป็นที่ตั้งของสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของเทพเจ้าซูส เทพของกรีกที่เป็นเจ้าแห่งฝนฟ้าอากาศ ตั้งอยู่บนภูเขาที่มองเห็นที่ราบของเมืองไมลาส เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์สำคัญที่สุดในคาเรีย ในศตวรรษที่ 4 ก่อนคริสต์ศักราช ยุคกษัตริย์โมโซลูส ก่อตั้งขึ้นโดยเสนาบดีแห่งคาเรีย ที่ตั้งใจให้ลาบรันดา เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ประจำตระกูลของกษัตริย์ ภายในลาบรันดายังพบห้องโถงใหญ่ที่จัดไว้เป็นวิหารของเทพเจ้าซูส มีไว้สำหรับเตรียมพิธีการต่างๆ พร้อมโรงอาบน้ำ2แห่ง และมีที่พักสำหรับนักบวชอีกหลายห้อง สัญลักษณ์ประจำลัทธิของเทพเจ้าซูสจะมีลักษณะเป็นขวานสองหัว หรือเรียกกันว่าขวานคู่ที่มีหนึ่งด้าน แต่มีใบมีดขวานสองด้าน ซึ่งตามความเห็นของนักโบราณคดี สัญลักษณ์ของขวานคู่นี้ อาจมีต้นกำเนิดมาภายหลังศตวรรษที่ 4 คือในศตวรรษที่ 7 นั่นเอง การคาดเดาว่าสถานที่แห่งนี้คือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ คือที่ลาบรันดานี้จะมีน้ำพุเหนือเฉลียงวัด เนื่องจากมีหินที่โดดเด่นอยู่เหนือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ มีลักษณะเหมือนถูกฟ้าผ่า แยกออกเป็นสองส่วน และน้ำพุก็อยู่ใต้หินที่แตกแยกออก ลาบรันดาตั้งอยู่บนเนินค่อนข้างชัน มีทางเดินขึ้นเขาวิหารที่กว้าง 7.5 เมตร และที่แห่งนี้มีการเฉลิมฉลองงานเลี้ยงบูชายัญเป็นเวลา 5 วันทุกปี 3. ฮาลิคานาซัส ฮาลิคานาซัสเป็นชื่อที่ถูกตั้งขึ้นมาในสมัยโบราณแล้ว ปัจจุบันตั้งอยู่เมืองโบดรุมประเทศตุรกี และได้กลายเป็นศูนย์กลางสำหรับนักท่องเที่ยวบนชายฝั่งทะเลอีเจียนตอนใต้ สถานที่แห่งนี้คือสุสานแห่งฮาลิคานาซัส หรือสุสานแห่งเมาโซลัส นอกจากนี้ สุสานฮาลิคานาซัส ยังกลายเป็นหนึ่งใน7สิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคโบราณอีกด้วย สุสานแห่งนี้สร้างขึ้นเพื่อเป็นสุสานของกษัตริย์ชาวเปอร์เซีย ซึ่งก็คือกษัตริย์โมโซลูส ที่ปกครองคาเรียมาตั้งแต่ 353 ปีก่อนคริสตกาล สมัยปกครองกษัตริย์โมโซลูส ย้ายเมืองไมลาซามายังฮาลิคานาซัส และได้ก่อตั้งเมืองหลายแห่งตามแบบกรีก และสนับสนุนประเพณีและการปกครองประชาธิปไตยแบบกรีกโบราณ ครั้นเมื่อกษัตริย์โมโซลูสได้สิ้นพระชนม์ลงเมื่อปี 353 ก่อนคริสตกาล พระราชินีอาเทมิเซีย ที่เป็นทั้งภริยาและน้องสาวของพระองค์ด้วย ตัดสินใจสร้างสุสานที่งดงามที่สุดในโลกให้แก่พระองค์ สุสานที่พระราชินีสร้างนั้นมีความประณีตสวยงามมาก ทรงสร้างขึ้นมาจากหินอ่อนตามรูปทรงสถาปัตยกรรมกรีกโบราณ มีความสูง 135 ฟุตหรือ 41 เมตร มีฐานยาวประมาณ 460 ฟุต และประดับประดาอย่างวิจิตรด้วยรูปปั้น ราชรถ และม้าหนึ่งชุด โดยมีกษัตริย์และพระราชินีประทับยืนอยู่บนราชรถม้า พร้อมกับงานแกะสลักนูนต่ำที่สวยงามอีกมากมาย แต่ภายหลังได้ถูกทำลายลงด้วยภัยธรรมชาติอย่างแผ่นดินไหวหลายครั้ง จึงทำให้กลายเป็นซากปรักหักพังเป็นเวลาหลายร้อยปี จนกระทั่งถูกรื้อถอนออกทั้งหมดในปี 1494 หรือพุทธศักราช 2037 และได้นำชิ้นส่วนสำคัญไปเก็บไว้ที่พิพิธภัณฑ์และหอศิลป์บริติชที่ตั้งอยู่ในกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษในปี 1856 หรือพุทธศักราช 2399 ปัจจุบันบริเวณสุสานจึงเหลือเพียงฐานรากและพิพิธภัณฑ์ขนาดเล็กให้ได้รับชมเท่านั้น ส่วนโรงละครฮาลิคานาซัส ตั้งอยู่ห่างจากสุสานเพียงไม่กี่เมตร และยังคงเป็นโบราณสถานที่ได้รับการอนุรักษ์ไว้เป็นอย่างดี โรงละครได้สร้างขึ้นในศตวรรษที่ 4 ช่วงรัชสมัยของโมโซลูส ความจุเดิมของโรงละครอยู่ที่ประมาณ 10,000 คน โรงละครนี้อยู่เหนือระดับน้ำทะเล 50 เมตร สามารถมองเห็นวิวของอ่าวและเกาะต่างๆ ที่เป็นฉากพื้นหลังของสถานที่แห่งนี้สวยงามอัศจรรย์ยิ่งนักแก่ผู้พบเห็น 4. สตราโตนิเซีย สตราโตนิเซียเป็นเมืองที่สร้างขึ้นบนที่ราบใกล้กับต้นแม่น้ำมัสยาส ปัจจุบันได้กลายเป็นซากปรักหักพังที่ตั้งอยู่ในหมู่บ้านเอสกีฮิซา ถูกทิ้งร้างห่างจากเมืองไมลาสไปทางตะวันออก 28 กิโลเมตร เนื่องจากหมู่บ้านเอสกีฮิซาอยู่ท่ามกลางโบราณสถานที่ผุพังและกระท่อมร้าง จึงทำให้มีความรู้สึกลึกลับและน่าหลงใหล และน่าดึงดูดนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมาก ที่สตราโตนิเซีย มีบ้านและผู้คนอาศัยอยู่มานานหลายชั่วอายุกว่า 3,500 ปีแล้ว ถือได้ว่าที่นี่เป็นเมืองหินอ่อนที่ใหญ่ที่สุดในโลก และยังอยู่ในรายชื่อแห่งมรดกโลกอันดับต้นๆขององค์การยูเนสโก นับตั้งแต่ค้นพบโบราณสถานแห่งนี้ ก็ได้มีการขุดค้นไปรอบๆพื้นที่ ทำให้พบเจอเมืองในโบราณที่ถูกลืมมากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งการค้นพบล่าสุดก็ได้พบกับสุสานยุคไบแซนไทน์จำนวนมาก สตราโตนิเซียได้ก่อตั้งขึ้นบนพื้นที่เมืองเก่าของชาวคาเรียน ในยุคกษัตริย์ซีลูซิสที่ 1 ในศตวรรษที่ 3 ก่อนคริสตกาล ที่มาของชื่อนี้ได้ถูกตั้งขึ้นเพื่อเป็นเกียรติแก่อดีตแม่เลี้ยงและภรรยาคนต่อมา สตราโทนิส ที่เป็นเจ้าหญิงแห่งซีเรียของพระองค์ สตราโตนิเซียเป็นเมืองที่เจริญรุ่งเรืองมากในยุคกษัตริย์ซีลูซิสที่ 1 เนื่องด้วยอาคารนั้นถูกประดับประดาด้วยความหรูหรา บ่งบอกถึงความมั่งคั่งและอุดมสมบูรณ์มากในขณะนั้น ภายหลังเมืองนี้ได้ถูกยกให้เป็นของโรเดียน และได้มาอยู่ภายใต้การควบคุมของฟิลิปที่ 5 กษัตริย์แห่งมาซิดอน ช่วงปี 200 ก่อนคริสตกาลในเวลาสั้นๆ สุดท้ายก็ถูกกู้คืนอำนาจการปกครองโดยโรเดียนอีกครั้งเมื่อปี 197 ก่อนคริสตกาล และได้อยู่ภายใต้การปกครองของโรเดียนยาวนานถึง 167 ปีก่อนคริสตกาล ก่อนที่ดินแดนคาเรียทั้งหมดจะได้รับการประกาศให้เป็นอิสระโดยวุฒิสภาโรมัน สำหรับอนุสาวรีย์ที่สำคัญได้แก่โรงละครขนาดใหญ่ที่รองรับผู้ชมได้ถึง 10,000 คน วิหารของออกุสตุส ถนนที่มีเสาเรียงรายด้วยโมเสก สถานที่ประชุมวุฒิสภาที่มีจารึกโรมันหลายแผ่น รวมถึงสำเนาของจักรพรรดิไดโอคลีเชียน ปี 301 ก่อนคริสตกาล ซึ่งเป็นจักรพรรดิที่เก่งมีความรู้ และมีบทบาทสำคัญมากคนหนึ่งในประวัติศาสตร์โรมัน โรงยิมเฮเลนิสติกขนาดใหญ่ ซึ่งโรงยิมแห่งนี้สร้างขึ้นในไตรมาสที่ 2 ของศตวรรษที่ 2 ก่อนคริสต์ศักราช ตั้งอยู่ทางฝั่งตะวันตกของเมือง และได้รับการตกแต่งอย่างสวยงามหรูหราตามแบบของคอรินเทียน ความยาวโดยรวมของอาคาร ยาวประมาณ 180 เมตร จึงทำให้เป็นโรงยิมที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในสมัยโบราณ 5. ลาจิน่า ลาจิน่าคือเมืองโบราณที่อยู่ห่างจากสตราโตนีเซียเพียงไม่กี่กิโลเมตร เป็นหนึ่งในเขตรักษาพันธุ์ของคาเรียที่สำคัญที่สุด มีถนนที่ทอดยาวถึง 11 กิโลเมตร เป็นทางเชื่อมระหว่างสองเมือง เรียกว่าถนนศักดิ์สิทธิ์ การก่อตั้งสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ในลาจิน่าให้มีฐานะเป็นศูนย์กลางทางศาสนา มีมาตั้งแต่สมัยกษัตริย์เซลูซิส แต่หลักฐานจากสุสานได้บ่งชี้เป็นนัยยะว่าจริงๆแล้ว ต้นกำเนิดของการตั้งสถานที่แห่งนี้มีมาตั้งแต่ศตวรรษที่ 7 ก่อนคริสต์ศักราช เทพเจ้าที่ตั้งอยู่สถานศักดิ์สิทธิ์นี้คือเทพีเฮคาเต้ เป็นเทพีแห่งเวทมนต์ คาถา กุญแจ กลางคืน พระจันทร์ และยังเกี่ยวข้องกับทางสามแพร่ง ทางเข้าออกของโลกวิญญาณ ในรูปปั้นเทพีเฮตาจะมีลักษณะเป็นรูปปั้นสามร่างหรือสามหัว ในอดีตที่แห่งนี้มีการเฉลิมฉลองเทศกาลเป็นประจำ และยังเป็นสถานที่ถวายการบูชากุญแจของวิหารจากลาจิน่า ไปยังที่ประชุมของวุฒิสภาในสตราโตนีเซียอีกด้วย เพราะคนในยุคนั้นมักจะพึ่งพาเทพเจ้าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์เสมอ ซึ่งเป็นพิธีการที่เป็นไปตามกฎของการบูชาเทพีเฮคาเต้ และเทพีเฮคาเต้ก็โปรดปรานการบูชาด้วยกุญแจ ไวน์แดง ของบูชาสีดำแดงเป็นหลัก สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของวิหารเฮคาเต้นี้ ถูกล้อมรอบด้วยพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ มีทางเดินที่มีหลังคา และทางเข้าที่เป็นประตูอนุสาวรีย์ มีเสาเป็นรูปครึ่งวงกลมที่ด้านหน้า มีบันได10 ขั้นที่ทอดจากพลับพลาไปสู่ทางลาดยางจนถึงแท่นบูชา วิหารศักดิ์สิทธิ์เฮคาเต้ สร้างขึ้นในไตรมาสสุดท้ายของศตวรรษที่ 2 มีขนาดความกว้างยาว 21 เมตร คูณ 28 เมตร เรียงรายด้วยเสา 8 เสาที่ด้านสั้นกว่า และอีก 11 เสาที่ด้านยาวกว่า สถานที่แห่งนี้ได้ถูกสร้างจำลองในพิพิธภัณฑ์โบราณคดีอิสตันบูล ได้มีการจัดแสดงภาพผนังปิดทั้ง 4 ด้านของอาคาร ที่ปรากฏภาพนูนต่ำนูนสูงต่างๆ อย่างภาพหมีของเทพนิยายกรีกและคาเรียน ฉากชีวิตของเทพเจ้าซูสบนผ้าสักหลาดด้านตะวันออก ภาพการต่อสู้ระหว่างเทพเจ้าและยักษ์บนผนังด้านตะวันตก และที่ผนังด้านเหนือเป็นภาพการต่อสู้ของชาวแอมะซอนและชาวกรีก 6. เมืองโบราณและบาทหลวงแห่งเอเชียไมเนอร์ สถานที่แห่งนี้ถือว่าเป็นอัญมณีที่แท้จริงของคาเรีย ที่ซ่อนอยู่ในหุบเขาลึกของทะเลอีเจียน และยังเป็นศูนย์กลางของคาเรียที่สำคัญ มีที่ตั้งอยู่ทางตอนเหนือห่างจากภูมิภาคประมาณ 50 กิโลเมตร ทางตะวันออกของเมืองเอฟิซัสของโยนกชนชาติกรีก ปัจจุบัน โบราณสถานแห่งนี้ได้รับการอนุรักษ์ไว้เป็นอย่างดี นีซาได้รับการกล่าวขานว่าเป็นชื่อของสถานที่ที่เทพเจ้าไดอาไนซัส เทพเจ้าแห่งการเก็บเกี่ยวองุ่นและการทำไวน์ เมืองนี้ยังมีชื่อเสียงโด่งดังภายใต้โรมัน และยังเป็นบ้านของสตราโบ นักประวัติศาสตร์ชาวกรีกมาระยะหนึ่งแล้ว สตราโบได้บรรยายถึงเมืองนี้ว่า แต่เดิมนั้นมีอยู่3เมืองก่อนที่จะรวมกัน และชื่อเมืองนี้ในอดีตเรียกว่าอทีมบรา แต่เมื่อถึงศตวรรษที่2ก่อนคริสต์ศักราช ได้เปลี่ยนชื่อมาเป็นนีซาเพื่อให้เป็นเกียรติแก่พระมเหสีของกษัตริย์แอนติโอซัส นีซาในปัจจุบัน มีซากปรักหักพังที่สำคัญ กระจายอยู่บนเนินเขาจากยุคเฮเลนิสติก โรมัน และไบแซนไทน์ ส่วนโรงละครยังมีร่องรอยให้เห็นว่าสร้างจากหินอ่อน มีจำนวน 35 แถว และจุคนได้มากถึง 12,000 คน โรงละครของนีซ่านี้สร้างขึ้นครั้งแรกในช่วงปลายยุคเฮเลนิสติก คือช่วงยุคเปลี่ยนผ่านระหว่างยุคกรีกโบราณ กับการกระจายวัฒนธรรมของโรมันตะวันออก หลังจากที่พระเจ้าอเล็กซานเดอร์สิ้นพระชนม์ ส่วนห้องสมุดถูกสร้างขึ้นในศตวรรษที่2และได้รับการอนุรักษ์ไว้เป็นอย่างดี เป็นอันดับ2ของตุรกีจากหอสมุดเซลซูส ส่วนสนามกีฬาที่มีขนาดใหญ่จุคนได้ 30,000 คน สร้างขึ้นที่เชิงหุบเขา มีที่นั่งเป็นแถวตัดเข้าไปในไหล่เขา ได้รับความเสียหายไปบางส่วนจากเหตุน้ำท่วม และสุดท้ายคือจีรอนติกอน ได้ถูกดัดแปลงเป็นโอเดียนในภายหลัง ที่มีห้องพักรับรองได้ถึง 700 คน ส่วนสิ่งก่อสร้างอื่นๆที่นักท่องเที่ยวจะได้พบเห็นหากไปเยือน ได้แก่ตลาด โรงยิม โรงอาบน้ำโรมัน และสะพานนีซาที่มีความยาว 100 เมตร ซึ่งเป็นโครงสร้างคล้ายกับอุโมงค์ และยังเป็นสะพานที่ใหญ่เป็นอันดับสองในสมัยโบราณ รองจากสะพานเพอร์กามอน 7. วิหารแห่งซูส วิหารแห่งนี้ตั้งอยู่ในเมืองโบราณยูโรมอส ในเขตเมลาสของมูกลา ปัจจุบันเป็นหนึ่งในวิหารที่ได้รับการอนุรักษ์ไว้อย่างดีที่สุด เพื่อเป็นแหล่งโบราณสถานของตุรกีอีกแห่งหนึ่ง วิหารนี้ถูกสร้างขึ้นในรัชสมัยของจักรพรรดิเฮนเรียนในศตวรรษที่ 2 ที่ปกครองโรมันระหว่างปี 117 ถึง 138 ก่อนคริสตกาล จากการสำรวจวิหารแห่งนี้ได้ทราบมาว่า วิหารนี้ยังไม่ได้ถูกสร้างให้เสร็จ เพราะเสาบางต้นยังไม่มีร่องรอยการเจาะ อาจเนื่องมาจากวิกฤตเศรษฐกิจในยุคนั้น แต่เสาหลายต้นก็ได้ถูกสลักชื่อรายนามผู้บริจาคเงินไว้บนแผ่นโลหะที่ติดกับเสาหลายต้น ที่ยังพอหลงเหลือให้ได้อ่านชื่อได้บ้าง ก็จะมีชื่อของเมเนคราเตส ซึ่งเป็นคีตกวีผู้มีชื่อเสียงคนหนึ่ง และยังมีแพทย์และผู้พิพากษาที่ร่วมบริจาคเสาจำนวน 12 ต้น จากทั้งหมด 30 ต้นของวิหารนี้ คำว่ายูโรมอส เป็นชื่อเมืองที่ถูกตั้งขึ้นในสมัยศตวรรษที่ 5 มีความหมายว่าแข็งแกร่ง เป็นหนึ่งในเมืองของคาเรียนที่สำคัญที่สุด รองลงมาจากเมลาซา สถานที่แห่งนี้ยังมีโรงละครที่ยังคงพอมองเห็นร่องรอยได้อยู่บ้าง และมีเสาหินรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่มีเสาเรียงรายแต่ละด้าน ส่วนวิหารแห่งซูสนี้ ตั้งอยู่ด้านนอกกำแพงเมืองทางทิศใต้ และถูกสร้างตามแบบของโครินเทียน ที่เป็นสถาปัตยกรรมของกรีกและโรมันโบราณ การขุดค้นพบสถานที่แห่งนี้ เริ่มต้นขึ้นในปี 1969 หรือพุทธศักราช 2512 และปัจจุบัน กลุ่มนักโบราณคดีของตุรกี ได้มีการวางแผนที่จะบูรณะวิหารและสร้างเสาที่หักบางส่วนขึ้นมาใหม่ 8. อาลาบันดา อาลาบันดาตั้งอยู่ห่างจากเมืองซีนีในจังหวัดไอดิน ไปทางตะวันตกประมาณ 7 กิโลเมตร ก่อตั้งขึ้นในศตวรรษที่ 4 ก่อนคริสต์ศักราช กล่าวกันว่าเมืองนี้มีชื่อมาจากฮีโร่ ปุถุชนผู้ล่วงลับที่มีนามว่าอาลาบันดัส เป็นวีรบุรุษที่ได้ชื่อนี้หลังจากชนะการแข่งม้า เพราะคำว่าอาลาบันดัส แยกมาจากคำว่าอาลาซึ่งหมายถึงม้า และบันดา หมายถึงชัยชนะ การขุดค้นพบได้ดำเนินการในศตวรรษที่ 20 ทำให้พบหลักฐานสำคัญของวิหารสองแห่ง คือวิหารอพอลโลอิโซติโมส ที่ถูกสร้างขึ้นในศตวรรษที่ 2 ก่อนคริสต์ศักราช ตามแบบไอออนิก ซึ่งเป็นแบบสถาปัตยกรรมคลาสสิกของกรีกและโรมัน ประกอบไปด้วยเสาหินอ่อนสีขาว 13 เสาในแต่ละด้าน ส่วนด้านหน้าและด้านหลังมี 8 เสา ผนังแผ่นหินทั้ง 4 แผ่นนี้ แสดงถึงภาพการต่อสู้ระหว่างชาวกรีกและชาวแอมะซอน และยังพบคำจารึกที่ระบุว่า วิหารแห่งนี้สร้างขึ้นเพื่ออุทิศให้กับอพอลโลอิโซติโมส ส่วนวิหารที่ 2 ตั้งอยู่บนเนินเขาเหนือที่ราบเล็กน้อย เป็นสถาปัตยกรรมสไตล์ดอริก ที่มีลักษณะ 6 คอลัมน์ที่ด้านสั้น และอีก 11 เสาที่ด้านยาว วิหารนี้เป็นที่ทราบกันโดยทั่วไปว่าเป็นวิหารแห่งอาร์ทิมิส เนื่องจากพบรูปปั้นของอาร์ทิมิสเฮคาเต หรือมีอีกชื่อหนึ่งว่าเทพไดอาน่า ซึ่งเป็นเทพที่พวกนายพรานเคารพบูชา นอกจากนี้ ณ บริเวณใกล้เคียงเมื่อปี 2011 หรือพุทธศักราช 2554 นักสำรวจได้มีการค้นพบแท่นบูชาในห้องพิธีการ และยังพบขวานสองหัวซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของเทพเจ้าซูส จึงได้ชี้ชัดว่าวิหารแห่งนี้ได้สร้างขึ้นเพื่ออุทิศแด่เทพเจ้าองค์นี้ 9. อลินดา อลินดาตั้งอยู่ใกล้กับโบราณสถานอลาบันดา ถูกสร้างขึ้นในปลายศตวรรษที่ 4 ก่อนคริสต์ศักราช ถือว่าเป็นสถานที่แห่งการเผชิญหน้าอันโด่งดัง ระหว่างอเล็กซานเดอร์กษัตริย์ของกรีกและราชินีเอดาแห่งคาเรีย ซากปรักหักพังของอลินดาตั้งอยู่สูงบนเนินเขา ทำให้มองเห็นที่ราบอันอุดมสมบูรณ์เหนือหมู่บ้านกาปัสลู หลายชิ้นส่วนของกำแพงเมือง โรงละคร และหอคอยบางส่วนยังอยู่ในสภาพดี ส่วนซากปรักหักพังของสถานที่ชุมนุมเฮลเลนิสติกที่มีขนาดมหึมา และโดดเด่นที่สุดในอลินดามีความยาว 90 เมตร ประกอบด้วย 3 ชั้น ซึ่ง 2 ชั้นด้านล่างนั้น ได้รับการอนุรักษ์ไว้เป็นอย่างดี โรงละครที่มีห้องแสดงภาพจำนวน 2 ห้อง จุผู้ชมได้ถึง 3,400 ที่นั่ง หันหน้าไปทางทิศใต้ ทำให้มองเห็นทัศนียภาพที่โดดเด่นของเมืองและหุบเขาเบื้องล่าง ที่นั่งส่วนใหญ่แม้จะยังอยู่ในสภาพดี แต่ก็เต็มไปด้วยพืชพันธุ์และต้นมะกอก บนยอดเนินเขายังมีหอสังเกตการณ์แบบกรีกโบราณ ตั้งอยู่สูงตระหง่าน2ชั้น ซึ่งเป็นรากฐานของวิหารขนาดเล็กและท่อส่งน้ำโรมันของอลินดา 10. ไอแอสซอส เมืองไอแอสซอสเป็นเมืองของกรีกโบราณ มีพื้นที่กว้างขวาง ตั้งอยู่บนชายฝั่งของอ่าวไอแอสซอส หรือชื่อปัจจุบันคืออ่าวกุลลัก ตั้งอยู่กึ่งกลางระหว่างดิไดมาทางเหนือ และฮาลิคานาซัสทางใต้ อยู่ห่างจากใจกลางเมืองไมลัสประมาณ 31 กิโลเมตร เมืองนี้เชื่อมต่อกับแผ่นดินใหญ่จึงเกิดเป็นคาบสมุทร และเคยตกเป็นอาณานิคมของชาวดอเรียน ในช่วงศตวรรษที่ 8 หรือ 9 ก่อนคริสต์ศักราช จากซากโบราณจำนวนมากที่ค้นพบทำให้คาดเดาได้ว่า ไอแอสซอสเคยมีผู้คนอาศัยอยู่มานานตั้งแต่ยุคหินใหม่ และมีความเจริญรุ่งเรืองอย่างมาก ตั้งแต่ยุคไมโนอันและไมซีเนียนในเอเชียไมเนอร์ จนถึงช่วงเฮลเลนิสติก ยุคโรมัน และไบแซนไทน์ การขุดค้นพบนี้ เผยให้เห็นอโกราหรือพื้นที่สาธารณะ ที่ยังคงหลงเหลืออยู่ตั้งแต่สมัยเฮเดรียนและแอนโทนินุสปิอุส ประกอบไปด้วยอาคารสภาเทศบาล เป็นหนึ่งในอาคารที่ยังได้รับการอนุรักษ์ไว้เป็นอย่างดี นอกจากนี้ยังมีวิหารที่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งได้สร้างไว้เพื่ออุทิศให้กับเจ้าแม่กวนอิม และยังพบสิ่งก่อสร้างอื่นๆอีกมากมาย ศูนย์กลางของเมืองนี้ยังเต็มไปด้วยอนุสาวรีย์และหลุมฝังศพของยุคไบแซนไทน์ อนุสาวรีย์ฝังศพถูกสร้างขึ้นตามแบบของวิหารโครินเทียน และเป็นสิ่งก่อสร้างที่น่าประทับใจมาก และในปี 1995 หรือพุทธศักราช 2538 ก็ได้รับการบูรณะเพื่อใช้เป็นพิพิธภัณฑ์กลางแจ้งจนถึงปัจจุบัน และนี่คือทั้งหมดสำหรับวันนี้ ส่วนคลิปหน้าจะมีเรื่องอะไรที่น่าสนใจนั้น รอติดตามกันได้เลยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ